อยู่ขายตรงนะคะ เมื่อก่อนชีวิตตอนนั้นของพี่คือการเดินทางเนาะแล้วก็ไปจนถึงนราธิวาส
อืม
กลับก็ตีรถกลับกรุงเทพเลย คนแต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้คนให้ถูกกับงาน พี่มองว่าต่อให้คุณมีเครื่องจักรที่ทันสมัยเทคโนโลยีเยอะแยะ แต่สุดท้าย คนก็สำคัญอยู่ดี การที่มาอยู่ที่นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็มากับโอกาสที่ดีเสมอสำหรับพี่
สวัสดีค่ะพี่มอน
สวัสดีค่ะน้องเอ๋
ค่ะวันนี้เอกก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาพูดคุยกับพี่มอนนะคะในรายการคุยกันประสาพี่น้อง ซีพีแรมนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่มอนอยู่บริษัท ซีพีแรมนี้มากี่ปีแล้วคะ
พี่เข้าทำงานที่ ซีพีแรม ก็จำได้คือ สิบหก พฤษภาคม สองห้าสามหก ณ ตอนนี้ก็ ยี่สิบแปด ปีแล้วค่ะ
ตอนนั้นพี่มอนเข้ามาในตำแหน่งอะไรคะ
ตอนนั้นเข้ามาในตำแหน่งรองผู้จัดการแผนก อยู่ขายตรงนะคะ เมื่อก่อน
อ๋อขายตรงนี้เป็นยังไงคะพี่
ค่ะ เราอ่ะจะมีทีมงานตรงนี้นะ ก็ไปขายตรงโดยการขอพื้นที่
ค่ะ
จากในสถานที่ทำงานที่เป็นตึกใหญ่ๆ เป็นออฟฟิศใหญ่ๆ
แล้วสินค้าที่ขายตอนนั้นเป็นแบบไหนคะ
สินตอนนั้นอ่ะเราก็จะมีสินค้าคุกกี้ เป็นคุกกี้กระป๋อง แล้วก็เราจะมีกลุ่มเค้กแช่เย็นอีก
ค่ะ
เค้กแช่เย็นเนี่ยสมัยนี้คือที่พี่พูดสินค้าตอนนี้นะไม่มีแล้วนะ สินค้าที่เราไปขายผู้บริโภคแล้วมีการตัดชิมนะตามตึกต่างๆ ซึ่งแต่ละวันเนี่ยในในหนึ่งวันเราอาจจะไปสองที่ด้วยซ้ำ
อืม
ช่วงที่เราอ่ะขายดีที่สุดคือช่วงปีใหม่
อืม
ช่วงปีใหม่เราก็มีสินค้าเพิ่มขึ้นมาอีก เราจะขายเค้กปอนด์เค้กปอนด์ตอนนั้นก็จะมีรสเนยใบเตย
ค่ะ
ซึ่งประมาณปอนด์ช่วงปอนด์หนึ่งสองปอนด์อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นเวลาเทศกาลปีใหม่เราก็จะรับออเดอร์ แล้วก็เอาไปส่งลูกค้าเราก็ต้องไปช่วยกัน
เป็นเหมือนแบบ pre-order เหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ก็เลยไปส่งตรงตรงนั้น ซึ่งช่วงนั้นจะขายดีมาก ปีใหม่เนี่ยเป็นเทศกาลที่แบบสนุกด้วย
อ่า
หรือมีการจัดกระเช้าด้วยนะ
คนอื่น
เมื่อก่อนอ่ะเราขายด้วยพอพอปีใหม่ก็จัดกระเช้าขายด้วย
ค่ะ
ทำให้เราแบบก็สนุกกับงาน มันจะผ่านไปเร็วมาก เพราะว่าแต่ละวันมันมีกิจกรรมให้ทำตลอด
อ๋อแล้วอยู่ตรงนี้กี่ปีคะพี่
ค่ะ โอ้พี่อะทำตรงนี้ประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ก็ได้รับโอกาสใหม่อีกแล้ว
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นบริษัทก็มีนโยบายตอนแรกเขารู้สึกจะเริ่มจาก ขายสินค้าเข้าห้างจะเริ่มจากกรุงเทพก่อนนะตอนนั้นแต่ส่วนของกรุงเทพพี่ไม่ได้ดูแล
ค่ะ
พี่ก็ไปดูแลในส่วนของต่างจังหวัด
อืมไปไปดูจังหวัดอะไรครับพี่ตอนนั้นโซนไหน
ก็ ภาคใต้ทั้งหมดเลยเริ่มจากชุมพรลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เราจะไปนำเสนอก็เอาคุกกี้และเค้กแช่เย็นนี่แหละค่ะ
ค่ะ
นำไปเสนอขายที่ห้าง
ค่ะ
ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆในแต่ละจังหวัด ซึ่งเราก็จะเข้าไปพบกับจัดซื้อเอาสินค้าไปนำเสนอมีสินค้าตัวอย่างอะไรเงี้ยไปแล้วก็ จากที่ไปขายสินค้าตามห้างอะนะ
ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่เลยเป็นโอกาสใหม่ๆซึ่งเราอ่ะยังไม่เคยไปเคยไปเจรจาต่อรองกับจัดซื้อที่ไหนเนอะไหมคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นงานใหม่ของเราเราก็ได้เรียนรู้ การไปเจรจาต่อรองเพราะว่าการขายเราสินค้าเราคนยังอาจจะไม่รู้จัก ในแบรนด์ของเรา
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการขายก็จะมีปัญหาในช่วงแรกเพราะว่าตอนแรกบางห้างเราอาจจะเป็นลักษณะฝากขายด้วยซ้ำ
อืม
ฝากขายก็คือ
ขายไม่หมดทำไงพี่
ก็ รับคืน
รับคืนเรารับคืนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ พี่ก็เดินทางไปเรื่อยๆเนาะสมัยก่อน
แล้วเดินทางยังไงครับพี่ตอนนั้น
โอ้ ไปรถทัวร์คือต่อไปแต่จังหวัดจากกรุงเทพไปชุมพรนั่งรถทัวร์ไปจากชุมพรไปภูเก็ต
โอ้
ก็ไปเจอการเดินทางเป็นรถไม้อะไรเงี้ยสมัยก่อนรอบเกาะเหมือนเราต้องเดินไปเดินทางไปดึกคุยตามห้าง
อืม ค่ะ
ชีวิตตอนนั้นของพี่คือการเดินทางเนาะแล้วก็ไปจนถึงนราธิวาส
อืม
กลับก็ตีรถกลับกรุงเทพเลยเหมือนเหมือนกับว่าการทำงานเดือนหนึ่งเนี่ย มันเร็วมากเพราะว่าเรามีการเดินทางตลอดเวลา
อืม
ค่ะ
พี่มอนเป็นผู้หญิงคนเดียวเดินทางคนเดียวเหรอคะตอนนั้น
ใช่ค่ะแต่ก็
โอ้สุดยอดเลยนะ <laughs> ไม่มีทีมงานไปด้วยหรือว่าพี่มอนลุยเดี่ยวเลย
<laughs> พี่อะไปคนเดียวแต่ว่าหลังจากนั้นพี่ก็จะมีน้อง
อ๋อ ค่ะ
ที่เป็นเซลล์เพราะว่าเขาจะไปทำตรงนี้ด้วยก็จะมีน้องเซลล์ซึ่งเขาก็เริ่มเรียนรู้งานไปกับพี่ค่ะแต่ต่อไปก็คือเหมือนเป็นการดูแลแยกกัน
อืม ค่ะ
ช่วยกันทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มอนอยู่อยู่ตรงนั้นมาประมาณกี่ปีคะ
คือ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณปีหนึ่งอะค่ะ พี่ก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่มีงานใหม่อีกแล้วพี่ก็ได้งานใหม่ที่พี่ก็ไม่เคยทำถือว่าเป็นโอกาสใหม่ของพี่
ค่ะ
ที่ได้เรียนรู้งานใหม่ๆเพราะพี่มาอยู่การตลาดแต่จริงๆมันอยู่ในสายเดียวกันเพราะว่าอันนั้นเราก็ขายแต่ตอนนี้มันเหมือนเราต้องมา คิดการทำผลิตภัณฑ์ซึ่งเรามาเกี่ยวข้องกับคนหลายคน
ค่ะ
ก็มาเกี่ยวข้องกับ อาร์ ดี กับผลิต
อืม
ในส่วนของโรงงานมากขึ้น กว่าเดิมเพราะว่าพี่ อยู่บริหารผลิตภัณฑ์คือเมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวนี้เรียกบริหารผลิตภัณฑ์นะเมื่อก่อนรู้สึกจะเรียกแค่ว่าการตลาด
อืม
แล้วก็เมื่อก่อนน่ะพี่ได้รับผิดชอบในส่วนของดูสินค้ากลุ่มเค้ก
ค่ะ
ที่ขายในเซเว่น ซึ่งเมื่อก่อนสินค้าที่ขายอ่ะเราเมื่อก่อนนะเราใช้แบรนด์เบเกอรี่
เบเกอริชใช่ไหมคะ
ใช่ น้องคงไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
จากเบเกอรี่แล้วก็เราก็มาเปลี่ยน แบรนด์เป็นเบเกอร์แลนด์
อ่าเบเกอร์เป็นเบเกอร์แลนด์
เบเกอร์แลนด์ใช่จากเบเกอร์แลนด์เราก็มีเบเกอร์แลนด์ด้วยแล้วก็มีเลอแปงเข้ามา เลอแปงก็เข้ามาประมาณสักปีสามเก้าอืมณตอนนั้นที่เข้ามา ในส่วนที่เข้าเราก็เกี่ยวข้องกับเซเว่นเนาะมันก็มีการนำเสนอสินค้าใหม่
ค่ะ
แต่การกระบวนการทำงานเทคโนโลยีสมัยนี้มันดีกว่าเมื่อก่อน
ค่ะ
ด้วยหลายอย่าง ความละเอียดของการทำงานพี่ว่าเดี๋ยวนี้คือมันมีความก้าวหน้าไปเยอะกว่าเมื่อก่อน ตอนนั้นพี่ทำเค้กโรนะเป็นเค้กกลุ่ม กาแฟโร
ค่ะ
ก็คือเราก็ได้ มีไอเดียเกิดขึ้นว่ามันมีณตอนนั้นน่ะที่สีลมก็มีกาแฟแบรนด์ดังเข้ามา ซึ่งก็จะมีกาแฟรสชาติต่างๆคาปูชิโน่ ลาเต้ประมาณนี้เอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยเราก็มีเกิดไอเดียตรงนี้เราก็ ทำเค้กโรกาแฟ รสคาปูชิโน่ รสเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงที่ กาแฟตอนนั้นน่ะแพ็กเกจเราก็ในทีมเราก็ได้มีแพ็กเกจใหม่ๆขึ้นมาณตอนนั้นดูใหม่
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกล่องพลาสติกณตอนนั้นเราถือว่าเราเป็นเจ้าแรกด้วยซ้ำมั้งที่ทำของไทยนะสินค้ากลุ่มเค้กเนี่ยเป็นสินค้าที่ขายดีมากในช่วงนั้น
อืม แล้วพี่มอนทำอยู่ตรงนี้บริหารผลิตภัณฑ์นี้กี่ปีคะ
เอ่อพี่อยู่บริหารผลิตภัณฑ์นี่ก็ประมาณ แปดปี
แปดปี
ค่ะหลังจากนั้นอยู่แปดปีก็พี่ก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ณตอนนั้น ทางบริษัทเราก็มีนโยบายเพื่อจะ ขยายสาขาหมายถึงโรงงานไปสู่ภูมิภาค
ค่ะ
ซึ่งในตอนนั้นพี่จำได้ว่า หาดใหญ่เนี่ยเปิดสองกันยาปีสี่สอง
อืม
ซึ่งเปิดพอๆกับ ทางสาขาขอนแก่น
ค่ะ
ซึ่ง ตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ไปนะเอ่อจะมีคนที่อยู่ที่ท้องถิ่นซึ่งเป็นผู้บริหารที่นั่นค่ะ แล้วต่อมาเขาลาออก ก็ทางผู้บริหารก็มาทาบทามพี่
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายอย่างมาก
ค่ะ
ที่พี่จะต้องลงไปหาดใหญ่ เพราะพี่ต้องเปลี่ยนเรื่องสถานที่การทำงานทุกอย่าง แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องงานเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับพี่ เพราะพี่อ่ะจะทำงานมาเรื่องการขายการตลาดตลอด
ค่ะ
แต่ความรู้เรื่องโรงงาน พี่ถือว่าพี่ก็มีน้อยมาก แต่ต้องเรียนรู้ทุกอย่างเมื่อไปอยู่ที่นั่น
แล้วตอนที่ผู้บริหารมาทาบทามอะค่ะคิดว่าทำไมเขาถึงมาทาบทามพี่มอนให้ไปอยู่ที่หาดใหญ่คะ
เขาคงมองว่าพี่อ่ะเป็นคนใต้มั้ง
อ๋อ
<laughs> ส่วนหนึ่งและก็คงคิดว่าคือผู้ใหญ่มีความเชื่อใจพี่พี่ว่าเขามีความเชื่อใจพี่จากที่เราทำงานกันมาเขามั่นใจว่าพี่ทำได้
อืม
ซึ่งอันนี้พี่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เขามีความเชื่อมั่นในพี่และเป็นโอกาสของพี่ที่พี่ก็เองก็ได้เรียนรู้งานใหม่คือการทำงานของพี่มันต่างจากเดิมมากซึ่งพี่ต้องเรียนรู้ในเรื่องของการผลิต
ค่ะ
จากเดิมเราแค่ว่ามาออกทำสินค้าใหม่ให้ผลิตผลิตสินค้า
ค่ะ
ถูกไหมคะแต่พอเราอยู่ที่นั่นเรารู้ตั้งแต่ขั้นแรกเลยตั้งแต่เราจะผลิตสินค้าอะไรสั่งวัตถุดิบยังไงซึ่งต้องรู้หมดเลยว่าวัตถุดิบต้องมีรู้เรื่องสต็อกคลังสินค้าแม้แต่งานวิศวะพี่ก็ต้องรู้จากที่พี่ไม่เคยรู้เลยว่าเอ๊ะปูกระเบื้องฉันจะต่อเติมโรงงานยังไงพี่ก็ต้องเรียนรู้หมดเลยว่าอ๋อเชื่อไหมเมื่อก่อนยังไม่รู้เลยว่าคิ้วคิ้วที่ทำกระเบื้องอ่ะมันคืออะไรจริงๆไม่รู้จริงๆแต่พอไปอยู่ที่นั่นพี่ต้องรู้หมดรู้เรื่องวิศวะเรื่องการจัดส่งซึ่งเดิมพี่ก็ไม่เคยลงลึกเรื่องการจัดส่งและณตอนนั้นการจัดส่งเราก็ต้องจ้างผู้รับเหมา
ก็ อืม
เราก็ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยคือมันมีงานอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นความท้าทายที่จะต้องจัดการในสาขาให้เรียบร้อยทุกเรื่อง
แล้วโรงงานที่ที่หาดใหญ่ที่พี่มอนดูแลเนี่ยค่ะผลิตสินค้าตัวไหนบ้างคะ
ตอนเราอยู่หาดใหญ่เราก็ผลิตสินค้าเหมือนกับส่วนกลางอืมก็มีทั้งขนมปัง
ค่ะ
เอ่อก็มีเค้กแล้วก็มีคุกกี้เหมือนกันเลยแต่ว่ามันเหมือนเราอยู่ที่นั่นเราผลิตไม่ได้เยอะเพราะโรงงานเราเป็นโรงงานเล็กๆนะตอนนั้นเพราะว่าช่วงนั้น ที่เราดูแลสาขาจริงๆมันเซเว่นยังไม่เยอะแต่ดูแลตั้งแต่ สิบสี่จังหวัดภาคใต้เหมือนกัน
อืม
ก็จากชุมพรจนถึงนราธิวาส
ก็คือผลิตจากที่หาดใหญ่แล้วก็ไปส่ง
ถูกค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้น คือจากที่พี่ไม่เคยดูขนส่ง
ค่ะ
พี่ก็ต้องดูพี่ต้องรับรู้เรื่องขนส่งด้วยเออ
ว่าทำทุกอย่าง
ใช่ทำทุกอย่างงานบุคคลก็ต้องมี
ค่ะ
จัดซื้อ เราก็มีส่วนหนึ่งเราจะโอน วัตถุดิบจากกรุงเทพไปส่วนหนึ่งเราก็ต้องหาซื้อในท้องถิ่น
อืม
ตอนที่อยู่ที่ ที่เนี่ย ที่โรงงานที่เป็น โรงงานเล็กที่สามคูหาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ไปอยู่มาสาขาเซเว่นก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ยอดขายเราก็เติบโต
ค่ะ
บ่อบำบัดเริ่มรับไม่ไหว นึกออกไหมคะเพราะว่าเราอยู่ใกล้ชุมชนสิ่งเราที่เราดูต้องดูชุมชนรอบข้างด้วยเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็ต้องเริ่ม
อืม ค่ะ
หาพื้นที่ใหม่
อืมค่ะ
เพื่อจะสร้างโรงงาน ของเราเอง จากเดิมที่เราอยู่กันพนักงานก็มีประมาณสักห้าสิบคนนะคะพอเราย้ายไปที่ใหม่ เราย้ายไป วันที่สี่พฤศจิกา ปีสี่แปด เราย้ายไปอยู่ที่ คลองแห่ เราทำโรงงานเราเองในพื้นที่หนึ่งไร่ ที่นี่นะคะเราอ่ะ ได้รับพนักงานเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรามีสาขาเพิ่มขึ้นยอดขายเราเติบโตขึ้น เรามีคนเกือบสองร้อยคน
โอ้สองร้อยจากห้า
เราก็เลยมีส่วนร่วมในการสร้างความเจริญให้กับท้องถิ่น
ค่ะ
ให้เขามีงานทำตรงนี้ ตอนที่เราไปแรกๆอ่ะ มันยังเป็นป่ายังไม่มีความเจริญไม่มีร้านอาหารไม่มีเลย
ค่ะ
พี่ก็รู้สึกว่าเออ ซีพีแรมนะเป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างความเจริญ
อืม
ให้กับชุมชนนี้ค่ะให้คนที่นี่ได้ทำงานที่นี่ก็คือคนในชุมชนได้มาทำงานใกล้บ้านค่ะ ที่อยู่ที่นี่พี่ก็รู้สึกภูมิใจว่าส่วนหนึ่งจากที่พี่มาจากบริหารผลิตภัณฑ์อยู่การตลาด
ค่ะ
พี่ก็มีไอเดียให้น้องทำสินค้าท้องถิ่นด้วย
อืม
สินค้าท้องถิ่นเนี่ยก็คือ กลุ่มสินค้าที่ เป็นอย่างเช่นขนมปังไก่หยองอย่างเงี้ยไก่หยองคู่
กระยองคู่
ในเมื่อกรุงเทพ
ค่ะ
ส่วนกลางเขาทำหมูหยองคู่เราก็ทำหมูหยองคู่แต่เราก็ทำไก่หยองคู่เพราะว่ามีคน มองว่ามีคนอีกมากมายที่ท้องถิ่นคนอิสลามที่ไม่เคร่งเขาก็รับประทานได้
อืมหืม
ในส่วนของไก่หยอง
ค่ะ
และคนที่ไม่ไปรับประทานหมู ก็รับประทานได้ซึ่งตอนนั้นไก่หยองคู่ก็เป็นตัวที่ขายดีเหมือนกันและมีตัวอื่นอีกซึ่งตอนนั้นทำให้เรามีสินค้าท้องถิ่นเราเองก็ประมาณ ห้า เอส เค ยู
จากที่พี่มอนได้ประจำที่โรงงานหาดใหญ่อะค่ะพี่มอนเจอปัญหาเยอะแยะมากมายพี่มอนมีวิธีการจัดการยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นคะ
ค่ะ จริงๆนะคะเราอยู่โรงงานมีปัญหา
ค่ะ
ทุกวันแหละแต่ว่าปัญหาแต่ละวันมันไม่ซ้ำกันบอกเลยตอนเช้าต้องเจอกันเพื่อมาคุยเรื่องปัญหากันก่อนว่ามีปัญหาปัญหามีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องหาวิธีแก้หาสาเหตุของการแก้ไขจริงๆแล้ว
ค่ะ
พี่ก็ว่าพี่ก็ใช้หลัก พี ดี ซี เอ เหมือนกันค่ะจริงๆเราก็มีการวางแผนอยู่แล้วงานแต่ละอย่างถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการเช็ค การแก้ไข จริงๆน้องๆทุกคนเราอ่ะช่วยกันน้องอ่ะมีความรักสามัคคี ซึ่งเป็นแรงผลักดันให้งานทุกอย่างสำเร็จ แม้แต่สินค้า สินค้าตัวไหนมีปัญหาเราก็จะมาคุยมาชิมรสชาติ
ค่ะ
ทุกเช้า คือเรามีการติดตามงานเพราะงานทุกอย่างถ้าไม่มีติดตามงานจะไม่สำเร็จคุณจะไปติดตามยอดขายตอนสิ้นเดือนเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละวันคุณต้องตามว่า ยอดผลิตได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ไหม ยอดขายได้ไหม เพราะว่าเราจะต้องแก้ปัญหาไม่ใช่ไปแก้สุดท้ายสิ้นเดือนคุณทำอะไรไม่ได้แล้ว การอยู่ที่นี่พี่มีเป้าหมายของพี่ก็คือ เราอะต้องทำกำไรให้บริษัทด้วย คนที่อยู่กับเราต้องอยู่แบบมีความสุข พี่มองเรื่องว่าพี่ให้ความสำคัญกับคน พี่มองว่าลูกน้องพี่ทุกคน มีความเก่งอยู่ในตัว คนแต่ละคนเก่งไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราต้องใช้คนให้ถูกกับงาน คนบางคนถนัด ในงานขายบางคน ถนัดงานทฤษฎี <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าคนมันไม่เหมือนกันคุณจะให้คนทุกคนมีความคิดที่เหมือนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพี่พี่มองว่าต่อให้คุณมีเครื่องจักรที่ทันสมัยเทคโนโลยีเยอะแยะแต่สุดท้าย คนก็สำคัญอยู่ดี คนเราทุกคนเนี่ย มันมีความสำคัญเราต้องไม่ทิ้งคน ไว้ข้างหลังอะเหมือนว่าเขาต้องดูแลเขากันทุกคนนะคะ
ตอนที่พี่มอนอยู่ที่หาดใหญ่พี่มอนประทับใจ อะไรบ้างกับที่ที่โรงงานที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรงงานหาดใหญ่เหรอคะ
ค่ะ
โอ้ ทุกอย่างอ่ะมันมีมันเป็นความสุขของพี่พี่รู้สึกผูกพันเพราะที่นี่อ่ะ มันเป็นสถานที่ทำงานก็จริงแต่มันเป็นครอบครัวสำหรับพี่ ต่อให้มันผ่านไปแล้ว แต่พี่ก็ยังนึกถึงและคิดถึงเพราะ ที่นี่สร้างความผูกพันไว้มากมาย โดยเฉพาะพี่ณตอนนั้นพี่รู้สึกว่าพี่อ่ะ เป็นโอกาสดีที่มาอยู่ที่นี่ พี่ได้สืบทอด พระพุทธศาสนาทำให้พี่รู้สึกภูมิใจสุขใจเมื่อนึกถึงเนี่ยค่ะ
ถือว่าได้มีโอกาสทำกิจกรรมในพระพุทธศาสนาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ว่าพี่หรือน้องที่ทำงานทุกคนจะรู้สึกเออ เรามีความสุขเราเคยเอ่อเป็นเจ้าภาพทอดกฐินการทอดกฐินของเราเราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่ใช่ว่า ตอนเช้าแค่เอาพุ่มเงิน ไปที่วัดไม่ใช่ ช่วงที่ทำบุญทอดกฐินก่อนจะถึงวันทอดกฐินจริงๆทางพนักงาน ของสาขาใหญ่เนี่ยก็ได้ไปร่วมมือร่วมใจกันเนาะทำความสะอาดจัดสถานที่ให้กับทางวัด
อืม
แล้วก็ดูแล ในส่วนต่างๆในส่วนของ เอ่อรอบบริเวณวัด ที่พักที่เผื่อไว้ที่คนจะมาร่วมงานในวันรุ่งขึ้น ก่อนที่วันทอดกฐินจริงๆซึ่งทุกคนก็รู้สึกดีอิ่มอกอิ่มใจ ที่ได้มาร่วมทำความสะอาดวัด ทำบุญคือมันทำบุญด้วยไม่ใช่แค่เงินแต่ด้วยใจใจที่เป็นสุขอิ่มอิ่มสุขค่ะแล้วก็ในช่วงนั้นก็มีการถวาย หลวงปู่ทวดซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่ประมาณหนึ่งเมตรได้หน้าตักนะคะ
อืม โอ้องค์โตมากนี่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนั้นเราถวายให้กับวัดนารังนก
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งซึ่งเราถวายพระศรีวลี
ค่ะ
เป็นองค์สีทองค่ะ
อืม
เอ่อองค์ใหญ่เท่ากับตัวคนได้
โอ้โห
ค่ะ ซึ่ง เชื่อไหมคนที่นั่นในท้องถิ่นน่ะ
ค่ะ
เขารู้สึกมีความสุขกับเราไปด้วยอิ่มบุญเพราะว่า พระพุทธรูปจะได้อยู่คู่กับชุมชนเขามีโอกาสไปกราบสักการะเราเองเราก็หลังจากที่ไม่ทอดกฐินเราไปวัดเราก็ยังได้ไปกราบท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราอบอุ่นใจ มีความสุขทางใจค่ะ
ค่ะแล้วพี่มอนอยู่ที่หาดใหญ่นี่กี่ปีคะ
พี่อยู่หาดใหญ่ประมาณสิบหกปีอะค่ะ
โอ้สิบหกปีแล้วแล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นอ๋อก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับพี่อีกแล้ว
ค่ะ
อ่าพี่ก็ได้กลับมากรุงเทพค่ะ พี่ก็กลับเข้ามากรุงเทพพี่ก็มาอยู่ในส่วนงานของสายขายและการตลาด ซึ่ง มันเป็นจุดเริ่มต้นที่พี่เริ่มต้นพี่ก็ได้มาช่วยงานเนาะได้ทำงานทำกิจกรรมต่างๆกับน้องซึ่งในส่วนของส่งเสริมขายและการตลาด
ค่ะ
พี่ก็ได้ไปมอบ ทุนการศึกษา ในแต่ละที่ได้ร่วมกิจกรรมอีกมากมาย ซึ่งเป็นโอกาสดีๆของพี่อะค่ะน้องๆทุกคนก็น่ารักกันทุกคนทุกคน ก็มีความสุขในการทำงานเนาะค่ะ
ค่ะพี่มอนใช้หลักการอะไรในการดำเนินชีวิตค่ะ
ค่ะสำหรับพี่นะคะพี่ว่าทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขไม่เบียดเบียนคนอื่น โดยเฉพาะพี่รู้สึก ภูมิใจเหมือนกับเรารู้ว่าเราอ่ะโชคดี ที่เราเกิดในบวรพระพุทธศาสนา ทำให้พี่ตั้งแต่เล็กคือเหมือนกับได้ทำบุญมาตลอด ทำบุญของพี่ก็คือเมื่อมีโอกาสพี่ก็จะต้องไปทำบุญไปวัดพี่อย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์ พี่ต้องทำบุญหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อย ไม่ว่าจะใส่บาตร หรือการไปทำสังฆทาน การทำทานด้วยการปล่อยปลา ซึ่งอันนี้ทำมาตลอดซึ่งถ้านับเวลาพี่ว่าไม่ใช่ยี่สิบปี พี่ทำมานานกว่านั้นแล้วก็พี่จะสวดมนต์มันเป็นการทำสมาธิของพี่เพราะทุกคนมีหลักยึดที่แตกต่างกัน พี่เองพี่จะสวดมนต์ทุกๆวัน
ค่ะ
อย่างน้อยพี่จะสวด คาถาชินบัญชร ตอนขับรถพี่ก็สวดมันเป็นความสุขใจแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นตลอดคือการให้ทานกับสัตว์แม้แต่ปล่อยปลาเองให้อาหารหมาแมวเพราะว่า ตั้งแต่เล็กพ่อพี่จะพูดเสมอว่า หมาหรือแมวมันไม่สามารถหุงข้าวกินเองได้ เราต้องให้สัตว์พวกนี้ได้กินค่ะเมื่อมีโอกาสเราจะช่วยเหลือ การให้ทาน
ค่ะ
การทำบุญ มันเป็นการทำให้เราอะไม่ ยึดติดไม่ตระหนี่ทีเหนียวเรารู้จักการแบ่งปัน ให้กับ ทั้งเพื่อนมนุษย์ และกษัตริย์ค่ะ น้องเอคะ
ค่ะ
แล้ว น้องทำงานที่ ซีพีแรมของเราอ่ะ
ค่ะ
น้องอ่ะรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ค่ะมีความสุขนะคะกับการทำงานที่นี่เพราะว่าทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งองค์กรนะคะก็คือให้มอบสิ่งดีๆให้กับหนู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการอบรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่งหนูไปอบรมเนี่ยก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเลือกสถานที่ที่ไม่ผิดในการทำงานค่ะ
น้องเออยู่ที่ ซีพีแรมหนูคิดว่าหนูมีโอกาสดีๆอะไรบ้างคะที่เกิดขึ้นกับหนูนะคะ
ค่ะ ได้รับโอกาสดีๆมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือเข้ามาแรกๆหนูได้ดูในส่วนของสินค้าคัดสรรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสหนูในการทำสินค้าเป็นเบเกอรี่อบสดขายหนึ่งวันอะไรเงี้ยค่ะเป็นโปรเจกต์แล้วหลังจากนั้นก็ให้มาในทำในส่วนของเบเกอรี่แช่เย็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งณตอนนี้คือเบเกอรี่แช่เย็นก็เป็นสินค้าที่ มีความต้องการของลูกค้ามากมายนะคะก็มีความสนุกสนานแล้วก็ได้เห็นไอเดียใหม่ๆก็ขายดีมากเลยค่ะพี่มอน
โอ้ดีจังเลย
ค่ะ ค่ะ นี้พี่อยากจะฝากอะไรถึงน้องๆไหมคะ
อยากบอกน้องทุกคนว่า เรา โชคดีเนาะที่ได้มีโอกาส มาร่วมงานกับบริษัท ซีพีแรม ค่ะ เพราะสำหรับพี่การที่มาอยู่ที่นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมากมาย แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันก็มากับโอกาสที่ดีเสมอสำหรับพี่
ถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาเราควรจะเตรียมความพร้อมยังไงคะพี่มอน
พี่มองว่าเราต้องคิดบวกก่อนนะ อันดับแรก คือที่สำคัญเมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราอะ คิดบวก คิดในแง่ที่ว่าอย่างน้อยการเปลี่ยนแปลงคุณก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เรียนรู้เรื่องงาน ได้รู้จักคนใหม่ เพราะทุกคนที่เรารู้จัก เราก็ได้ความรู้จักเขา ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และเราก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลง เพราะว่า คนเราทุกคนต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว ถ้าเราคิดบวก ทำให้เรามีพลังใจ พลังกาย ที่จะพร้อมกับยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงเสมอ ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะขอบคุณพี่มอนนะคะที่
ค่ะ
ได้มีโอกาสมาเล่าประสบการณ์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นที่หาดใหญ่หรือว่าประสบการณ์ที่พี่มอนประทับใจในการทำบุญอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะนำสิ่งดีๆที่พี่มอนเล่านะคะไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะพี่มอนขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะน้องเอ๋
ค่ะ